พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับผมที่ข้อที่3ามทั้งที่เราจะทำไปถึงเราทำจบข้อ2องละข้อ3บอกว่ากำหนดให้ pqr เป็นประพจน์ถ้าประพจน์ p แล้ว q หรือ r ใส่วงเล็บด้วยนะตรง q หรือ r นะครับไม่ใช่หรือนะเป็นและอ่านผิดนะ q และ r มีค่าความจริงเป็นเท็จฮะและ p หรือ q ก็ต่อเมื่อ r มีค่าความจริงเป็นจริงแล้วพิจารณาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้เอ้ยอันนี้ง่ายมองปุ๊บออกเลยมองปุ๊บทำเป็นเลยทำเป็นไหมทำเป็นไหมไม่เป็นหรอทำจริงใช่ อ๋อเรารู้ลักปัญหาของกล้องตัวนี้คือมันเหมือนว่าหน้าจะซิซีดใช่ปะ่ะหน้าจะซิซีดหน้ามันเลยดูขาว <c oughs> อ่ะมาทำก่อนเดี๋ยวค่อยๆแก้ไปเออเริ่มจาก P แล้ว Q และอะเริ่มจากนี้นะฮะ ประโยคเนี้ยการที่เราจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมีค่าความจริงเป็นเท็จมีเงื่อนไขเดียวแปลว่าข้างหน้าจริงข้างหลังเป็นไงครับเท็จใช่จำได้ไหมถ้าแล้วอะ่ะมีเงื่อนไขเดียวที่ที่จะเป็นเท็จก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะครับเพราะนั้น จากตรงนี้เราก็เลยได้เลยว่า p มีค่าความจริงเป็นจริงนะฮะได้มาแล้วตัวแรก p มีค่าความจริงเป็นจริง<ล>ข้างบนเกยกะลบเป็นเทจถูกต้องข้างในต้องเป็นเท็จใช่ฮะแต่ว่าแต่ว่าข้างในมันจะคิดยากหน่อยนึงคือมันคือและเทจใช่ไม่ใช่<ล> q ถูกมีได้หลายกรณีมันอาจจะเป็นคิวเป็นเทสก็ได้อ่าเป็นเทสก็ได้หรือเป็นเทสทั้งคู่เลยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ติดไว้ก่อนนะตรงนี้ใส่เครื่องหมายคําถามไว้ก่อนนะ,ะับอ่านต่อเขาให้มาอีกว่า p หรือ q แล้ว r มีค่าความจริงเป็นจริงอ่าเราก็เขียนไป p หรือ q แล้ว r มีค่าความจริงเป็นจริงนะครับมีค่าความจริงเป็นจริงแต่ว่าเรารู้เราว่า p มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ป่ะจริงหรือแปลว่าข้างหน้ามีค่าความจริงเป็นจริงถามไห่ท่านถ้าเรามั่นใจว่าข้างหน้ามีค่าความจริงเป็นจริงแล้วประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นจริงข้างหลังก็ต้องจริงด้วย R ต้องจริงเพราะนั้นเราตอบแล้วนะว่า R ต้องจริง r ไม่ใช่เท็จละ R คือจริง โอเคไหมฮะถ้า R คือจริง Q ก็ต้องเป็นเท็จแน่นอนจบที่เหลือก็แค่ดูในช้อยแล้วตอบครับอ่ะช้อยแรกฮะช้อยแรกช้อยแรกตอบว่าอะไรเด้อ ควรต้องเอาไว้ตรงไหนดีที่มันจะไม่เก,กเะ่ยกะอ๋อเหรออ่ออแค่นี้ถูกป่ะอ่าโอเคก็ <c oughs> ไก่ก็คือ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อ NOT R นะครับ p กับ Q เป็นไรเนี่ยจริงกับเท็ใช่ป่ะเพราะนั้นก็ต่อเมื่อก็เป็นเท็ตแล้วก็ต่อเมื่อ n o t R r เฉยๆเป็นอะไรอเฉยเป็นเท็ตเท็ตก็ต่อเมื่อเท็ตก็เลยสมมูลกับจริงใช่ Có cài trình Khó khai là Có cài trình à, Tránh vào Ok, khó khai là คิวมีค่าความจริงเป็นเท็จอ่ามีค่าคว <T ết. S 1> ามจริงเป็นจริงนอนอก็เลยเป็นเท็จเท็จหรือเท็จเลยได้เท็จพีมีค่าความจริงเป็นจริงจริงก็ต่อเมื่อเท็จมันก็เลยได้เท็จใช่ข้างหลังเท็จน้าจริงหลังเท็จตอบข้อ จบตามนั้นโอเคป้า ใช่ไหมล่ะเห็นแล้วใช่ไหมย่อนนี้มันเรียกว่าอไอ่ะเ่ก้ที่พูอะไรไม่รู้สอะไรอ่ะเอเอเมื่อกี้หน้าชัดหรือนิ้วชัดวะเนี่ย <c oughs> นิ้วชัด <c oughs> นิ้วชัดเหรอแล้วทำไมเราดูเหมือนตรงนี้ว่าหน้าชัดวะนิ้วชัดอ้าวแล้วแล้วอัพโหลดไม่ไปทั้งนั้น โอเคเน็ตช okay. ้าเหรออ๋อ oh. เออนิ้วชัดหลังเบอร์จริงด้วยนี่ครูต้องมาสต็อปตัวนี้ก่อนทรั้งที่แล้วที่แบบเน็ตเรากระตุกกระตุกอะเพราะไอ้นี่มันแอบ,บโหลดเยี่ยมโอเคไหมฮะข้อสามพอดูไอ้รูปแถบข้างล่างกรเียสาเยรอะไรเออ คือมันมัมีแอปพลิเคชันตัวเนี้เนี่ยมันแอบโหลดอยู่ตอนที่เราเรียนกันไงเราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมเน็ตช้าเพ<อ>ราะนั้นเราต้องไป<อ>ปิด<อ>มัน<อ>ใช่วันวันดสอะไรนะ,ออะรใช่ใช่เนี่ยปิดแล้วเนี่ยมันแอบโหลดอยู่เ<อ>พียบเลยเห็นปะ ตัวมันนะเป็นไวรัสหรือเปล่านะสับซับตรงนี้นะ